Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ แล้วก็ Coin New Moon นะ เนื่องจากวันนี้เราทำ cross ทั้งสองช่องเลยนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าทาง อ่า XT.com นะครับ ก็มีโปรพิเศษนะครับสำหรับคนที่ชอบ Luna Classic เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับสำหรับกระดาน XT.com นะครับ แล้วใครที่ชอบก็สามารถตามในทางนี้ โอเค กระดาน XT.com ตอนนี้นะครับ ก็เริ่มเทรดได้แล้วนะครับ ในเวลาประมาณ แปด โมงทางฝั่งของอเมริกาเนาะ ยู ที ซี นะครับ ก็ในวันนี้นะ วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โทเค็นก็เป็น Luna Classic นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าสามารถ subscription นะครับ subscription rate นะครับ ประมาณพันเหรียญถึงแสน อ่า ถึงร้อยล้านเหรียญนะครับ total life ตัวนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ total life ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ สองร้อย ล้านนะครับ lock up period นะครับ ก็คือสามารถที่จะฝากไว้ได้ถึง สามสิบ day ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวของ Luna Classic นะครับ ใครอยากที่จะฝากก็ฝาก ผมมีประมาณ อ่า เกือบแสนเหรียญมั้งนะครับ ผมไม่ได้จริงจังกับกระดาน กระดานนี้มากนะครับ ในการเล่นนะครับ ผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับกระดานนี้เนาะ ตัวที่เป็น Luna Classic นะครับ ไม่ใช่พอร์ตอื่นนะนะครับ พอร์ตนี้ผมเล่นไอ้พวกชิปดงชิปด็อกเยอะนะครับ แต่ Luna Classic ผมไม่ได้ซื้อไว้เยอะนะครับ ผมซื้อไว้ในกระดานอื่นเยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน่อยตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไปง่ายๆนะครับ กดคำว่า saving นะครับ ตรงนี้นะ saving รู้สึกจะมีอยู่สองที่มั้งนะครับ อ่า มีอยู่ finance service นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อันบนที่สุดคือ common function นะครับ อ่า แล้วก็ custom ribbon ตรงนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ทั้งอันได้เลยนะครับ ก็น่าจะมีอยู่สองที่ตรง custom ribbon นะครับ แล้วก็ financial service นะครับ กดอันไหนก็ได้ กด saving เข้าไปนะครับ อ่าฮะ สามารถหาได้เลยนะครับ นี่กดคำว่า join นะครับ สามสิบ วันนะครับ ตัวนี้ ผมก็ใส่คำว่า maximum เข้าไปนะครับ ตอนนี้ไม่ได้มั้งนะครับ ตอนนี้รู้สึกจะใส่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องกด maximum นะครับ แล้วก็กด confirm นะครับ เพราะตอนนี้ผมมี Luna Classic เนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับ น่าจะเต็มนะครับ ในตรงนี้ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ หาโอกาสเอาละกันนะครับสำหรับสำหรับฝาก Luna Classic นะครับ อันนี้มันขั้นต่ำประมาณพันเหรียญถึงประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่า ประมาณ น่าจะประมาณสิบล้านเหรียญนะครับ ตัวนี้ผมมีแล้วนะ น่าจะเต็มแล้วนะครับ ตรงนี้ เลยกดไม่ได้นะครับ เห็นไหม ผมไม่ได้มีศูนย์ Luna Classic นะ ตัวนี้นะ ผมมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด แสนเลยนะครับ Confirm Patch ไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูตรงนี้ ต่อไปนะครับ Saving เต็มทุกอันเลยนะครับ เข้าไป Binace ก็เต็มนะนะครับ เสียดายผม ผมทำช้าไปเนื่องจากฝนตกด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ให้เกิดปัญหาขึ้น โอเคนะครับ วันนี้เราก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เราก็มาแนะนำให้คุณนะครับ ก็ลองเข้าไปหารายละเอียดของกระดาน เอ็กซ์ ที อ่านก็ได้นะครับ ว่าได้เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับ เนี่ย Fix Saving นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่มนะครับ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ เรามีกลุ่ม Luna Classic กับกับกลุ่มของกระดาน XT.com ด้วยนะครับ ย้ำสุดท้ายนะครับ กดจอยนะนะครับ ตรงนี้เราก็กด Max นะครับ เราก็กดเครื่องหมายถูก แล้วก็กด Confirm Purchase ถ้าเกิดทำได้นะ อันนี้ทำไม่ได้ก็แปลว่า นั่นแหละนะครับ มันเหรียญมันมันน่าจะเต็มนะครับ น่าจะเต็ม ใช่ โอเค ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะ เราก็หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Classic นะครับ จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon และ Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมจะมาแนะนำกระดาน เอ็กซ์ ที กระดาน เอ็กซ์ ที เป็นกระดานระดับ tier สอง อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ที มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมีเหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binace นะครับ คุณเคยใช้ Binace ยังไง คุณสามารถใช้ XT.com ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง อ่า Saving นะครับ มีทั้ง อ่า Staking ด้วยนะ เราก็มีการใช้ Staking พวกฝากยาว ฝากสั้นก็ Saving นะ มี เอ็น เอฟ ที ขายด้วยในนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรที่คล้ายๆกับ Binace นะ คุณใช้ Binace ยังไงนะครับ รวมถึงใช้ เอ็กซ์ ที ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน Spot Future Zone นะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับ เกส เว็บ สามจุดศูนย์ Grayscale นะ เหรียญที่ที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะนะ แล้วก็ Fan Token นะครับ Doge นะ นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยัง ยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะ อยากจะเทรด อยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี อี ที เอฟ ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน เอ็กซ์ ที ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ อ่า คุณเคยใช้ Binace มายังไง เอ็กซ์ ที อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็ อ่า มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่อง Coin New Moon ของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน XT.com ไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน